สวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับน้องผางน้องสันวา
สวัสดีค่ะคุณนกสวัสดีค่ะก่อน
อ่า
อืมสวัสดีจ้า
เขากำลังสิออกเดินทางไปหน้านะครับ ไปเบิ่งเขาว่า น้ำลดไปด้วยพี่น้อง ฝนตกลงมาซ้ำอีกนะครับ พี่น้องหลังจากมื้อนั้น น้ำท่วมแล้วก็ มื้อต่อมา น้ำมาท่วมอีก นะ ไปอัปเดตนะครับ เขาว่าเป็นยังไง ตอนนี้แม่ก็ออกไปหน้าแล้วล่ะ วันนี้เขาขี่รถใหญ่มากนะครับพี่กำมา อืม อืม เรื่องทางวันทาง
ไปไหนแล้วเนาะ เปลี่ยนใครเนี่ย
หนทางพังเลยครับพี่น้องนี่
ก็จะเพจโต้ฟังเลย
อืมมาแต่เฮ็ดใหม่เลยครับพี่น้อง น้ำลดแล้ว ความเสียหายนะครับพี่น้อง ให้เบื้องหน้าเฮาสิเป็นจังได คันแท้สิขาดบ่ เดี๋ยวไปหน้าเฮาอยู่พุ่นนะครับพี่น้อง บ่เห็นน้ำแล้ว ยังไงลูก สวัสดีจ้าก่อน
เออเออ จ้าจ้า
ยี่
สวัสดีจ้า
พี่โซวาไปไหนลูก
มือยังไง นี่เราไปไหนคะเราไปโรงเรียนเหรอ
มาน้ำกับเขาจะผักเลย
โรงเรียน
อีหลาสิไปดำหน้าไทยเถาบ่
นะใช้ถอบอ
ไทยเถาบันไดฮี่บ่
เพราะมันเอาขึ้นไปใช่เนาะ
เออถือคนเนี่ยครับ
พวกไหนเนี่ยยังมาป่านนี้เด้
แม่น มันเน่าก็ขึ้นนะครับพี่น้อง
ผมหัวแล้ว
ไปเบิ่งเขาเฮาเป็นจังได ซอยเฮาครับนี่ เดี๋ยวเขาซุ่มยาเตี้ย กำลังงาม เออหน้าเฮาเออ รถเราหักงามก็รถไหลแล้ว
เนี่ย
เออแม่เราอยู่พุ่น
มันหลายแล้ว
เออ ออกมาหน้าก่อนละ เขาพูดว่าเป็นจังไดเนาะผาง
ข้าวโพดอ๋อ อ๋อน้ำคนเขียวเลยเนาะ
เออ
เขียวเขียวเลยเหรอ น้ำลง
ดีหน้าโน่นหน้าพุ่มหลาย น้ำท่วม ต้องเปล่งน้ำออกมันเบิดก่อน เออ
อืมเขาเขาหน้าเลยไป
น้ำท่วมเขาหน้าสั้นว่าครับโซว่าแล้ว
ดูสิลูกดู
โซดีกับสั้นดี
ดูสิลูก
โซดีกับสั้นดีเด้
ไหนไหน ไหนคะดูคะ ของเขาแม่นะเต็ม ของ กล้าเขาสิบุตุยกับกล้า
ว่า บ่ดอก เขาสอบสองมื้อ สอบท่านในโดนมื้อนี้มื้อนี้มื้อที่ใดเหรอมื้อที่สี่บ่ครับ
มื้อที่สี่มันนี่แหละ สี่วันแล้ว
ไป ไปลูกมาลูกโอ้พี่น้อง นี่นะครับ ฝนดีโพด ฝนดี เออเขาโคตรเนี่ยเขาโคตรก็งามเนี่ยแหละพากันบ่ล่มเนาะ นั่นเด้อพี่น้อง น้ำยังเต็มอยู่นะ
ยังไม่เต็มให้นาอยู่ เราก็เห็นนั้นปลายเข่า
ไปอุ้มลูกให้ไหม
แม่นป่าลูกมีป่าอยู่
มา
ให้แม่จับกล้อง
อะไรคือบูด ลูกเขามึงพี่น้อง
ข้าวโพด ล้มลงหมดเลยข้าวโพดน้ำแบบน้ำมันเสาะเนาะ น้ำมันไหลลงมา
มันไอ้ตั้งขึ้นเลย
ใส่กันแทนนะทางนี้
มันเกิดแต่ถือว่ามัน
แนวแบบ น้ำมันทึมมันหลายมือเห็นไหมไอ้ มันก็เหลืองแห้งพุ่นนะ
บ่บ่เหลืองเนี่ย
ข้าวโพด เพราะว่าบางอื้อเขาไม่ไอ้เน่าเบิด เออเน่าหมดเลย
เสียหายเลย
เสียหายแห้งพุ่นนะบางอื้อก็เน่าเบิด
กำลังงามๆเนี่ย
มือกำลังหน่วยใหญ่ไหม ไอ้ เห็นบ่ไอ้เน่ามาเลยหน่วยทางน้ำนะ ยังมีหน่วยใหญ่ในทางลุ่มนะ พุ่นน่ะเหี่ยวเบิดพุ่นน่ะ
มีหน่วยใหญ่ฮะ
อืมมันก็สองหน่วยนี่ เอาไปมายังเหลือสองหน่วย
มีแต่หน่วยใหญ่ๆเด้อ
ยัง <laughs> ลุบยังเหลือหน่วยนี้กับหน่วยนั่น <laughs> ดินลุบ <laughs> พุ่นน่ะดินเนี่ยลุบลุบ มังนัดมังนัดเน่าเสียพอดีฟื้นเลย
บ่ใช่เกือบบุดบ่
ใส่อยู่
ยังไงแม่เราเกือบไปแล้ว
นี่เรียกกระบุดเนาะ
แม่เราไปเก็บหมอง
เนี่ยเราเก็บมะม่วงนะ
ย่าตีไปยังหรอ ไปกอบ่
ไม่ได้เอาเกิบไปซันวามานะ
ไปกอบ่
ให้พ่ออุ้ม นี่แม่ใส่เกือบบุตรก่อน เคลียร์ไหมคะ เคลียร์ไหมคะเคลียร์ไหมคะลูก เคลียร์ไหมคะ โอ้คนหน่อยก็มาหน้านำ ไหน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 สิไหนไหน อ่ะหน่อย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  คนหน่อยมาหน้านำคนหน่อยก็มาหน้านำ
เอาเชือกอุ้มไปทั้ง คนนี้
ใช่ปะ
คืออะไรบ่
ต้องถือเอาได้อยู่ค่ะไอ้อุ้มมีละ
ไป
ลูกปะ ว้าว้า
สาว สาวบ้านนั่งนี่กับทนแดดทนฝน
เมื่อคืนนี้น้องสันว่าเมื่อยแห้งมาแต่เที่ยวเล่า
อืม
<laughs> นอนเนาะแถวว่ะ เหี้ยแห้ง
อ้าย
มาแล้วก็ลงนา
โอ้โห
แบบจกลงนา บางที่ได้ขุด ตมขุดเนี่ยปันคันเทนา
จ้าว่าท่าน
จ้า อุ้ย หนาไหม
ต้องดู น้ำมันพัดขึ้นมาต้องดูครับ
อืม
ข้าวโพด ตั้งใจว่าบ่เหลือดอกเนาะพุ่น
บ่ยังเนาะ นี่จะเกี่ยวไว้ว่าเข่าเฮาไอ้
อืม
ไม่ใช่นั่นหวะไม่ใช่บ่เปื่อยว่ะ
มันได้เปียดอก
บ่เป็นหยังติเนาะ
มันก็ ดีอยู่
ฝนเริ่มตกแล้วบ่ได้เอาหมวกมา
อืม
หมวกอยู่ในรถไปเอาหมวกก่อน
มึงเอาลูกไปดอกครับ
เนาะฝนมันตกยังมันเป็นในวัด
อืม
ไปลูกไปมาอยู่กับแม่ตอนนี้ลูก ให้พ่อเดินไป
แล้วพอจะเดินไป เพิ่งนี่ก็ได้ดอกดีแล้วล่ะ
ว่าสิ
มันอยากมาน้ำทาง
เลาะเบิ่งหน้าแต่ฝนกำลังตกเดี๋ยวน้องสำหรับเป็นวัดก็เลย บ่เอาไปละ
ฝนตก
แม่ฝนกำลังมา
เนี่ย
นี่แม่มา ไปไปรออยู่ในเถียงไป
ให้เราพอในเทียง ไป ครับพี่น้องผมสิพาไปย่าง เมืองเลาะหน้า เป็นจังไหนโอ้หน้าห้อง เอาพี่น้องมันตกกากนี่นั่น เสียหายอย่างหนักเลย มันก็เริ่มบกแนวแล้วครับ ทางบ้านพี่น้องเป็นจังไดน้อครับ ฝนตกบ่ อุดรฝนตกดีขนาดนะครับ แม่ดึงดึงพายนี่ออกไปแม่ นี่เนี่ย ท่วมหมดเลย แต่เขาโคตรตรงนี้งามนะครับพี่น้อง งามเลย เขาโคตรตรงนั้นล่มไปน้ำสายน้ำนะครับ นี่โอเคเลยผ่าน นี่เก็บเอาอยู่ออกม่วง อืมเขามาเก็บเอารถ
เดียวของออกคือประมาณ
ฮะ
เอาของออกบ่
ยังแค่ได้เอาออกอยู่
เอาออกมัดรถหน้าของงอเนี่ย คนละปลาเต้นขึ้นแล้ว
อืมอ่ะ
ออกรถให้มันไหล
คือกล่องนี้นะ
หมดเลยอีกจังซี่ น้ำออกหมดเลย ออกแล้วเท้า มันติดดิน เอาบกแล้ว ให้เสียงดิ
ไม่เถียงเลยสักนั้น
เอาออกเลยสักต่ำเลยมันมา
ต่ำสุดแล้ว
อืม
สบายได้นั่นแหละ มันสิบกค่อยบกดอก มื้อนี้ น่าสิบกนะครับพี่น้องถ้าฝนตกซ้ำลงมาอีก ฉันว่ากับแม่ ให้เขาไปนอน ให้ตะกร้าเฮา แม่เราเก็บบักม่วงอยู่บ่
จ้า
จากก่อน
จ้าก่อน
ไปกลับบ้านเฮา
ไปกลับบ้าน
อาบักม่วง แม่เราเก็บเจ้าให้เขาเจ้าจะเอาเขาบ่แม่ เจ้าจะเอาเขาบ่ ไป เดี๋ยวทางกลับบ้านครับไปสิ ออกมาเบิ่งไหมเป็นจังได ตอนนี้เขาก็มาเก็บผักบุ้งครับพี่น้อง
ทำไมไม่ใส่หมวกลูก
อยู่หน้ายาแดงฮะ จากก่อน
จ้า
<laughs> ทุจ้าว่าฉันนางเห็นกล้องเนี่ย
สวัสดีจ้าเนอะ
ทุจ้าว่าฉัน
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า
จ้าก่อนเอาจ้าก่อนลูก ฉลาดมากลูก เห็นกล้องไม่ได้บอกทุจ้าว่าฉัน
แม่ไม่ถือแว่นมาหมวกไงแม่ไม่ซื้อหล่นออกมา
ไป
อ้าวหมวก
เก็บผักบุ้งให้ผักกินแรงก่อน ทุจ้า
ต้นนี้สุกแล้วนะนาง
เออ เมื่อว่าจะเก็บผักบุ้งนั่นกับพี่ละพัด เปล่า
บ่ได้เก็บ เสียดายกลับมาอีก
มันยาวเหรอผักบุ้ง
เอาดิ อันนี้มะม่วงกันอย่างมะม่วงยาวนี่แซ่บแซ่บไปกายนี่เหี่ยวเมื่อน ไปแล้ว
มองอย่างมอง มองสั่งจังไง อ่ะหาถือเนี่ย อ่ะ ถือกล่องเลย
คุณอ่ะไอ้มันขุถิ่มเนาะ
โอ้เสียดายเนาะ
เนี่ย
คิดพ่อพี่น้องอยู่สปป.ลาวเด้
เนี่ยพุ่นน่ะ เพราะว่าขายก็มันก็ขายบ่ออกมันมาเพราะว่า
เรื่องมันหลาย
อยู่ไสมันก็มีแม่มะม่วงมันหลายอยู่ตลาดเพิ่นขายโลละห้าบาทก็ยังบ่มีไผซื้อ
สิบห้าบาทเนี่ย
ห้าบาทได้ยายนั่นขายมันนั่นนะ
ถือไปนั่นบ่
แม่น เขาเห็ดกองเป็นกองแล้วเห็ดเป็นโลอีก มะม่วงเราจะขายมะม่วงสุกอะ
ลมแท้
ลงมาที่ลงมาได้อยู่
ลงได้ยี่บ่ฟัง
ลงได้ลงแล้วก็ล่างเอา
ต้องไปเก็บเนี่ย
ลงได้ ใส่ส่งกระสันมาบ่ได้ใส่ส่งกันยาวมาลงได้ ลงได้อยู่ นี่แถวนี้ก็ยังมีนี่
จะหาว่าจะฟัง
<laughs> เด้ไอ้ ป้าไอ้น้ำท่วมมาได้พุ่นน่ะ ยอดมันไหม พุ่นน่ะไอ้ น้ำท่วมมันเนาะพุ่นน่ะ
อ่าฮัดขาดเลย
มัน น้ำท่วมมันมันยอดมันก็เลยแบบ เวลามไปยาวปานใด ยายจับกล้องให้น้องก็ได้
โอเค
น้องเซนว่าก็มานำ
ไป
หมูหน่อย
มูน้อย ต้องพางสิลงไปเก็บผักบุ้งบ่
เดี๋ยวเก็บ
งามๆเลยพี่น้อง
มาสิลงเลยเดี๋ยวใส่ส่งกระสันมา
เดียดคือออกแล้วอีหล่าบัดนี้
ใส่หมวกบ่
ธันวา
ใส่หมวกบ่
ธันวา เจ้าก่อน
ฉันว่าจ๋า
ทุจ้าแล้ว จ้า ธันวา ธันวาโอ้เบิ่งแม่โอ้อีหล่าอยากลง
เบิ่งแม่เซย ลงไม่ได้หรอกลูก
อ้วนอยู่พุ่นเป็นตางามทางพุ่นน่ะ
เฮ้ย
อู้นฟังทางพุ่น
พูดบ่
อันไหมพุ่นเห็นบ่ อยู่พุ่นไหม
อ๋อผูกอ้าวผูกบุ้งตัวน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะไอ้ เขาไปเอาทั้งคู่บ่
มันเป็นตา แล้วพุ่นก็ได้
เอาไปยากบ่
จักแล้ว
ตรงนั้นคือคือคือสิงามเท่าตรงนั้นน่ะ
งามเหมือนแล้วมันว่า
เบิ่งนู่นน่ะใบมันน่ะเขียวชุ่มๆอยู่
มันสิไปได้บ่
มันหาติ มันหามันไปไปไป
บ่ลูกลูกบ่ป้านำใครเด้ แม่นบ่
ไม่ฮะ แม่แดงมาจ้ะ
อืม <laughs> หน้าแดง <laughs>
ไอ้แม่แดงก็เอิ้นท่านว่า ท่านว่าไปนะ
มา ยังลูก ทูจ้า <laughs> ทูจ้าเลย <laughs> เออเห็นกล่องดิ จำได้ว่าเขาบอกทูจ้าเด้ ฮะ อืม
ตอนนี้น้องผางก็ย่างรอเก็บผักบุ้ง มาก็อุ้มลูกไปในห่มเพราะว่ามันแดด ยันลูกฮ้อน น้องผางก็เลยสิไปเก็บฝั่งพุ่น ให้ย่างไป หลายหลายผักบุ้ง น้องผางสิไปเก็บ พุ่น น่าจะเป็นเครือผักบุ้งที่มันเขียวๆลองหาเบิ่งยอดมันคือสิใหญ่ กว่าอยู่นี่ ยอดมันใหญ่ๆเนี่ย ผักบุ้งแดงผักบุ้งขาวปนกัน ว่าสิเก็บมาผัดว่าซั่นให้มาเราคิด อยากกินผัดผักบุ้ง ก็เลยพากันมาเก็บมามื้อนั้นว่าสิเก็บหั่น พากันยากกัน ต้นหน่อไม้ ต้นหน่อไม้ว่าสิเอาไปปลูกก็เลยบ่ได้เก็บ อยู่หน้าแล้วมันเก็บบ่ได้เพราะว่าน้ำมัน ท่วมมันยังลงเก็บบ่ได้ อันนี้ก็ยังได้หลายแล้วล่ะ มีผักบุ้งขาวนำ มาก็พาน้องธันวาค่ะ อยู่ในห่ม ทีแรกว่าสิมานำกันแต่ว่าอุ้มลูกมา ยันพาลูกล้ม ดินมันล่ม น้องผางจับกล้องเองกล้องก็ ก็สิสั่นๆแหน่หน่อยนึง กล้องสั่นๆ นี่ น้องขวางกับพ่อแหละล่ะเก็บผู้น่ะยอดไหม ยอดใหญ่ใหญ่ พอแล้วก็สิเดิน ทางไปหาลูกอยู่พูนแหละอยู่ห่ม พูนน่ะ ยอดมันใหญ่มันใหญ่ เมื่อกี้บ่มีขาตั้งกล้องน้องผางเก็บมันก็เลยบ่ บ่เห็น คัก น้องผางก็จะเดินทางไปหาลูกกับไอ้มา ขนาดเนี้ยเขาบุ้งไหม ยอดมันใหญ่มันใหญ่ตัวใดไป ที่จะยัดงามๆอวบ แล้วกลับไปทางเก่าไปทางใหม่ยะนั้น ล่ม ดีเลยนะเพิ่นแบบ มีดินแห่ปนน้ำ นี่ก็จะเป็นหน้ายาแดง หน้าน้องสาวพ่อปู่ หน้าน้องสาวของปู่ ได้มาแม่บักหลาย เต็มคุเลย แถวนี้ก็มีคือกันแต่ว่ามันอย่างยอดน้อย น้องพางก็เลยกลายไปเก็บอยู่ ฝั่งทางพุ่น โอ้ยดินแม่ลูกคักลูกแม่ ปึ๊บ <laughs> ลูกแพง
ตอนนี้เขาก็ได้พักเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแล้ว เอาหุ้งมัฒนายาแดง
เตรียมตัวกลับบ้าน
ทำไมนะว่าอันของพังท่านอยากอยู่ท่าน เต็มตู้เย็นเดียว
พ่อ
ว่านเมื่อวานก็ว่าจะเล่าเนาะ
ไม่ แม่น้อยพอได้กินอยู่อีกอย่างกับมันออกมาแล้วมันก็มันก็บ่ค่อยกินมันอยู่เบื่อนะ
นั่น ไป
กินโดดแล้ว จ้า สวัสดี
ค่ะไปครับ
ไปกลับบ้านเรากัน
เดินทาง
หาพี่พวาดีกว่าพี่ว่ามาแต่โรงเรียนแล้ว
บรรยากาศมื้อแลงมื้อนี้เราออกมาหน้านะครับมาเบิ่งเขาหลังจาก น้ำท่วมนะครับอยู่สี่หามื้อตอนนี้ น้ำก็ลดแล้วนะครับ มาเบิ่งความเสียหายนะครับพี่น้อง เออเบิ่งดูพี่น้องข้าวโพด
มันยังโซมอยู่
ข้าวโพดเท่ากับ
เหลืองปะ
เหลืองเบิดครับ หม้องนี้งามๆก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนี่
ม่วงไหม
เออ เขา นี่ครับก้า ก้านี่ข้อหัก เป็นระนาวเลยวะ ไม่ได้บุ้งมั่งมาละ
มันจะสวย
นี่พี่น้องโอ้
เดี๋ยวน้ำท่วมหลายมือด้วย
เนี่ย เนี่ยก็ง่ายกันเลย
อยู่แต่มันนั้น พื้นหาย
อืม
ซ้ำได้ดำ
ขนาดเท่าเฮ็ดตั้งหัวปีแล้วเนี่ย หาเฮ็ดตั้งหัวปีนะครับพี่น้อง ภัยธรรมชาติมันเป็นจั่งซี้ล่ะ อืม
เขาเนี่ยเขากำลังงามแล้วเนาะ
แม่น
ห่วง
มันกำลังฟื้นตัว ก็เขียวดีอยู่
เนี่ย กำลังขึ้น
อืม
ให้นี่ก็ให้นะมันถ่วมแห้งเลย เรียนกันนี่นะมันถ่วมแห้ง
ให้นี่มันก็ นั่นอยู่ คือว่าฟื้นไว้อยู่
ทำยังไงเนาะ
นี่มีดอกมันหักคอลง
เรียน แนวหลายมือนะแนวน้ำท่วมเนาะ
โอ้สี่ห้ามื้อเนาะ
เป็นจะอยู่ที่เป็นพิษเนาะ ท่วม ใช่ช่างแห้ง
ทางบ้านพี่น้องเป็นยังไงเนาะครับฝนตกบ่
นะ
อุดรนี่พายุเข้าเลย
นี่เขากำลังงามมาเนาะ
อืม
เขากำลังงามน้ำมันมาท่วมเหรอ
อืม
เขาโคตรอย่างนี้งามนี่
อืม
อันนี้งาม
เป็นยังไง
แต่ว่าพูดถึงงามก็อยู่หันเลย เขาโคตรอย่างนี้ มันปะ
ฮะ
เขาโพดอย่างนี้งามกูอยู่หันเนาะ
เออเพราะว่าน้ำ
นี่ก็ยังน้ำเนี่ยยังหึมเนี่ยนี่ก็
น้ำบ่ได้ท่วมมัน
เนี่ย
ก็ดันขึ้นมาอยู่
นี่กระดันขึ้นมาน้ำป้าน้ำอยู่สระไหม
เต็มเลยครับพี่น้อง
<laughs> ก็มาเต็มขักเต็มเลย น้ำมือค่ะ
ง่ายเอาอันนี้ลง เยียงไปเด้อพัง
เดี๋ยวนะ
โอ้ ลงได้อีกปะ
จับกล้องให้ เอาลงปะ เอาลงปะ
ต้องเอาลง
อัดไว้ปะ
บ่บ่ เดี๋ยวลงอีก
อ๋อ
เอาลง
มันต่ำอยู่
หรือว่าลง เนียนอยู่ทหาร
มันกระไรลงแห้งกับเก่าด้วยเหรอ อ๋อลูกปลาแม่พนน่ะอ้ายลายแท้ไอ้
บ่ ได้บ่
ลูกปลาหรือลูกเขียดนั่น ลูกปลาเด้
ลงสิละ
เห็นว่ามันวุ่นอยู่ไอ้
อืม เขามาวางไข่
เนาะ มันไม่พวกมันยังป่งตัวนั้นไม่พวกไอ้นะ
นี่ก็
สองอันนะไม่พวกนะ
ปรุงหรอวะ
บอกมันมันมัน มันขึ้นไหมเห็นบ่
อืม
สองกอนี่ เดี๋ยวมันก็ออกเดี๋ยวมันก็ออกเนาะนี่ เห็นบ่มันขึ้นไหม แหนงมันขึ้นนะ บ่โดนมันก็ออกเนาะ
ยังขึ้น เครื่องกันหยาตัดมัน ให้ออกไป ไปย่างเบิ่งทางคุณดู นี่เสียม
เอาบ่เอา
นี่เสียมยังเด็ก
เอาละเอาละ ย่างไปทางนี้แล้ว ทางหน้ามันคือไม่เขียวไง
อืม
ปลาได้ไอ้
อืม
ลูกปลาไหม
อืม